Best hunters don't go in solo. They do it in a pack. Cleanest kills the one with no. I don't sell them myself, but you can get calls to help you lure game in. Bit of bait goes a long way, too. Good hunter uses all the tools he can.
สวัสดีครับผมลุงหนวดนะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นโป๊กเกอร์ที่เข้าใจง่ายที่สุดนะ
All right, my boy. Thanks for your time.
โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะว่ามันง่ายยังไงนะให้เข้าใจง่ายนะครับ
Ready to take your chances here?
วิธีการเล่นโป๊กเกอร์ก็เข้าใจง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะ
One more, and that's me.
ด้านซ้ายเนี่ยคือ
When you need it.
อ่ามันจะมีค่าเงินใช่ไหมนั่นคือเงินของเราว่ามีเท่าไหร่มันจะมีจำนวนนะฮะ
Much obliged.
นั่นแหละว่าแต่ละคนมีตังเท่าไหร่อะไรงี้นะแล้วดูที่มือเรานะที่มือของเรามันจะมีอ่าที่เราได้มาจั่วได้มานะที่แจกให้เราก็จะมี Q และ K นะอ่าทีนี้เราดูที่มือเราเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะให้เราเดิมพันนะก็คือจะเดิมพันแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ให้เราวางนะฮะ วางเดิมพัน
Don't want to bet too much.
ไปเลยนะครับ
Call.
โอเค
I'll try my luck.
แล้วทีนี้พอทุกคนเดิมพันเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะมีไพ่นั้นแจกมาให้เราดูไพ่ที่โต๊ะนะครับ ไพ่ที่โต๊ะเนี่ยถามว่าดูยังไงและเล่นยังไง
Take it one better.
อันนี้ง่ายมากครับ ดูที่มือเรานะ ที่มือเราถ้าเกิดว่ามันมี ที่คล้ายๆกันอะไรแบบนี้ นะ ถ้าเหมือนเหมือนกัน อย่างก็เลขสามถ้าอยู่บนโต๊ะ แล้วก็ถ้าในมือเรามันมีเลขสามอะไรอย่างนี้เหมือนกัน อันนั้นไม่ต้อง กลัวครับยังไงก็มีโอกาสชนะแน่นอน
I can feel my whiskers
ก็คือถ้าเกิดว่ามันคล้ายหรือว่ามันเหมือนอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็จะ มีโอกาสชนะนั่นเองครับ คืนนี้ไพ่มันจะแจกมาตอนนี้มันมีแล้วสามใบ มันก็อยู่ที่เราจะเดิมพันเพิ่มไหมอะไรแบบนี้ อันนี้ผมก็จะเดิมพันเพิ่มแล้วกันครับ เพื่อจะดูผลลัพธ์ว่ามันจะชนะหรือไม่ ทีนี้ไพ่วางมาแล้วครับ มี K และสาม สอง และหก ผมก็จะดูที่มือผม ที่มือผมเนี่ย ผมเห็นว่ามันมี K เหมือนกัน ซึ่งโอกาสชนะของผมนั้นมาแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะเทรดไปหมดเลย ซึ่งผมก็ดูแล้วว่าผมมั่นใจมากว่าผมอาจจะต้องได้ อาจจะนะฮะ ไม่รับประกันว่าจะชนะหรือไม่ เพราะ เผื่อมันมีใครในวงนี้ที่ไพ่เหนือกว่าเรา นะ แต่เรามั่นใจว่า ไพ่ที่โต๊ะนั้นเหมือนที่อยู่บนมือเรา ครับ นี่ คือทริคในการ
I'm gonna go all in.
เล่นที่เข้าใจง่ายที่สุดนะ ผมก็จะเทรดหมดเลยนะ ทีนี้ทุกคนก็ ยอมแพ้หมด
Come on.
เราเป็นฝ่ายชนะนะ
Look at that.
กวาดหมดโต๊ะเลย นี่แหละนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ายังไม่เข้าใจ
Damn, my ass hurts already.
ผมจะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
You're quite a player, huh?
ทีนี้เจ้ามือจะแจกไพ่ให้เรา
For a beginner, I mean.
นะ เราจะได้ไพ่มา จากนั้นให้เราดูที่มือเรา ว่าบนมือเรามันมีไพ่อะไร บนมือนี้ของผมได้ J กับ K นะครับ ทีนี้ผมก็จะเดิมพัน
Let's just keep this fun, okay?
เดิมพันลงไป แรกๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเดิมพันเยอะหรอกครับ ทีละนิดทีละหน่อยก็ได้ ถ้าเราไม่มั่นใจก็ค่อยๆเทรดทีละนิดทีละนิด โอเค ทีนี้ ผมก็จะเดิมพันเพิ่มนะครับ เรียกความ เรียกความมั่นใจกับตัวเอง เอาละ ตอนนี้ไพ่มันมาแล้ว มีสี่ คิว และเจ็ด ให้เราดูที่มือเรานะฮะ ว่ามันมีแบบนั้นไหม ถ้าไม่มีก็ รอลุ้นไปก่อนอะไรอย่างนี้
Figured.
เอาละตอนนี้ทุกคนเริ่มจะ ยอมแพ้ไปสามคนแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือสอง สองคนแล้วนะครับ ผมก็จะอธิบายง่ายๆ ถ้าเกิดว่าไพ่ นั้น มันคล้ายๆที่มือเรา เราก็จะมีโอกาสที่จะชนะสูง ตอนนี้มีเก้า สี่ คิว และเจ็ด ผมก็จะดูที่มือผมว่ามันมีเหมือนกันไหม ถ้ามันมีไม่เหมือนกัน
Oh, my shift is starting soon.
ผมก็จะมาลุ้นเอาแล้วว่าตาต่อไปเนี่ย เขาจะยอมแพ้ไหม หรือว่า ไพ่เราจะเหนือกว่าเขานั่นเอง ทีนี้ผมก็จะเดิมพันปกติ เพื่อที่จะรอดูผลลัพธ์ ไพ่แจกมาแล้วมีเจ็ด เก้า สี่ คิว และเจ็ด ทีนี้มันก็มีไพ่ใกล้เคียงนะ ก็คือมี J มี K และตรงนั้นมี Q ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าไพ่ที่มือของเขานั้นมันเหนือกว่าผมไหม ผมก็ยังเดิมพันเพิ่มต่อไปครับ
I don't want to make this too serious.
That it?
Hmm.
อ่า ทีนี้ผลลัพธ์มันก็จะออกมานะฮะ ให้เราดูสถานะที่อยู่ด้าน
Well, all right. Just like before, it's due. Well, I'm having fun, but
โอเคนะ อันนี้โป๊กเกอร์มันก็ไม่มีไม่มีอะไรยากนะ
good game.
ทริคและเทคนิคมันก็มีเท่านี้เองนะฮะ
All right, bye then. Sure am enjoying watching you sweat over this.
ที่บอกว่าอ่าโป๊กเกอร์มันเล่นยากจริงๆมันเล่นไม่ยากนะ ถ้าเข้าใจเข้าใจมุม เล็กๆ
I'll make that up later.
ตรงนี้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็
You're very kind.
จะไว้เพียงเท่านี้ แล้วผมก็จะทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ